เฮ้ย แมงมุมก็ มีหลายขา แล้วเมื่อไหร่ เราจะมีหลายใจบ้าง เล่นมุกอะไรเนี่ย เรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่า อ้าว ผู้เล่นจำนวนมากในเซอร์งั้นเราเล่นฮัน โอ้ย แมรี่มา standby รอเลยเหรอ ก็ฉันน่ะ สวย ทั้งเลิศ แหม <laughs> ทำไมจะไม่มาก่อนล่ะ งั้นเราเปลี่ยนนะ เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนทำไม ฉันขอโทษ งั้นเราเปลี่ยนเป็นอสุรกายเลื้อยคลานดีกว่า เฮ้ย น้อย มีพวกแกที่ไหน ที่จะมา ลุกลานฉันได้ ฉันคิดคำไม่ถูกไม่ใช่อะไร เอาล่ะ ทุกคนพร้อมแล้ว เราก็พร้อมเลยกันดีกว่า <laughs> โอเค ใครคิดว่า ใครจะต่อกรฉันเหรอ เนี่ยฝันไปก่อนเถอะ ฉันจะโดดทับแกให้ขี้แตกไปเลย <laughs> ว้าว มีคนอยู่นี่ ฉันเห็นนะ โอ้ย เอมิล แกไม่รอดแน่ แกดูถูกฉันมากเกินไปนะเอมิล อย่าทำผม แหมเสียงแกทั้งอุบาทเหลือเกิน ไม่รอดแน่เอมิล มึงลวง เออ <laughs> ปล่อยผมไปเถอะ มึงแก่จังนะมึงคู่กับเอด้าได้ยังไงเนี่ย ว้าว ห้องวีห้องสำหรับพวกเรา แกได้มีปาร์ตี้อยู่ในห้องนี้แน่ ปาร์ตี้อบซาวน่าในห้องนี้เพราะฉันมีไฟ ให้แล้ว ไหนดูสิ ว้าว กิตวิทยา เอาความจริงนะ พากไปพากมาเจ็บคอ <coughs> เอา นี่ไปแล้วอะ ไหน <laughs> ใครจะต่อกรฉันได้ หรือเปล่าวะ เรากระโดดไปดีกว่า เขาบอกว่ากระโดดแล้วสุขภาพจะแข็งแรง และกรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนองจริงๆด้วย ดันเจอนักกีฏวิทยาพอดีเลย มันไม่อยากขำนะ แต่มัน ตลกอะ่ะ คือแบบเธอข้ามไม้หรอ หรือว่ายังไงอ่ะ พี่ไม่ชอบ พี่ไม่ชอบ ปล่อยฉันไปนะ เสียงโคตรอุบาทเลย ใครเป็นคนพากแกวะ เหลือ2เครื่องแล้ว ฉันจะชิลต่อไม่ได้
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
ฉันจะเล่น2ตาพอนะ ฉันเจ็บคอแล้ว เดี๋ยวฉันค่อยพากวันอื่นแล้วกัน มันจะมีคนมาช่วยไหม ไม่น่ามีหรอก 2คนนั้นมันเดินหนีไปแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเราทับตายแน่ ทับ ว้าว อยู่กันนี่ โดดทับ ทับควบ2ไปเลย ว้าว เราจะเล่น2ตานะ แกมานั่งตรงนี้ VIP เฟเดริก ใช่ป่าวะ ใช่แหละ ปล่อยหนูไปนะ คือหนูอยากมีชีวิตใหม่นะ แหม ทำทรงมีชีวิตใหม่ ตัวก็เตี้ยสันดานเสียอีก <laughs> โอ้ย เจ็บคอ เฮ้ย นี่มันคุณสมหมายนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สมหมายสมปองต่างหาก โอ้ยอีนี่ คือทำไม skin นางหมอนี่มันคือแบบมันน้ำเงินแบบน้ำเงินจังอ่ะ พอพอไม่ต้องเถียงกัน หยุดกัน <laughs> หยุดการฆ่า หยุด โอ้ยปวดหัว หมอจะไปฉีดตูดคนนะ ใครรู้ตัวว่าตัวเองโดนพิษอะไรมาฉันจะฉีดตูดให้ทุกคนนะ เออว่ะใช่ว่ะ
อ๋อใช่เลยแหละเออใช่ใช่ใช่พวกเราใช่ใช่ใช่คือทั้งหมดเนี่ยมันก็
ได้ข่าวว่า หมอมันจะทำหน้าใหม่แล้วเหรอ อ๋อ ใช่เลยแหละเออใช่ใช่ใช่พวกเราใช่
ดีก็ดีบ้างนะหมอมันก็ไม่ดีหรอกเออมันจะทำหน้าใหม่
ได้ข่าวว่าใช่เลยแหละเออใช่ใช่ใช่พวกเราใช่ โอ้ยไม่ต้องเถียงหรอกอยู่คนละแมปเอ้ยอยู่แมปเดียวกันจะอยู่คนละที่ยังนินทาให้ฉันได้ยินอีกฉันเป็นหมอนะถ้าเธอไม่มีหมอในแมปนี้เธอจะดูแลตัวเองยังไงอะ ฉันดูแลตัวเองดีกว่า ชิบหายชิบหายละชิบหายโอ้ยหมอขอโทษค่ะ ชิบหายของจริง โอ้ยหมอไม่น่าโดนฉีดตูดเลยฉันไม่น่าโดนฉีดตูดเลยตูดฉันระบมไปหมด อีนี่มึงก็รู้มากเหลือเกินอีกาลาเทีย ฉัน เป็นหมอที่ดีไม่ไล่ฉันเป็นหมอที่ดีไม่ได้ ฉันเป็นหมอที่ไม่ได้ฉันต้องขอโทษทุกคนที่ด่า หมายถึงว่าตัวละครนะไม่ได้คนนะ ด่าตัวละครนะไม่ได้หมายถึงคนเล่นนะไม่ได้หมายถึงคนเล่น เอาล่ะ ฉันต้องขอโทษทุกๆคนที่เป็นตัวถ่วงในทีมฉันจะวิ่งหนี วิ่งหนีวิ่งหนีเพื่อนวิ่งหนี พลังแห่งเสียงสะท้าน <laughs> เสียงสะท้านของฉันมันทำให้ทุกคนล้มไปหมด เป็นเพราะฉัน ผิดเองที่ฉันไม่ยอมเอาเข็มฉีดยามาฉีดตูดทุกคนตั้งแต่แรกไม่งั้นเรื่องคงไม่เป็นแบบนี้หรอก โอ้ นางคนรวย นางคนรวยมาช่วยฉีดตูดให้ฉันเหรอแม่ไม่ต้องหรอก ชิบหายล่ะ ชิบหายของจริง โอเคเมื่อกี้เหมือนมันจะไปแล้ว ฮ่า ภาคเหนื่อยมากเลยตอนนี้ <laughs> ภาคเหนื่อยมากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวได้ชิบหายแน่หมายถึงฉันนะชิบหายแน่ ฉันต้องรีบฉีดแขนตัวเองก่อนแล้วค่อยฉีดตูดตัวเองทีหลัง เฮ้ย เป็นหมอนี่มันเหนื่อยอย่างเงี้ยแหละไม่มีจรรยาบรรณไม่พอต้องวิ่งไปไล่ฉีดคนไข้อีก ชีวิตทำไมฉันถึงทุรนทุรายขนาดนี้ บางอย่างฉันก็นับถือนะ ตัวฉันเอง ฉันก็ปั่นไฟได้ปานกลาง ฉันไม่สามารถปั่นไฟได้เลย <laughs> ลิ้นพันกัน ฉันเองก็ไม่สามารถปั่นไฟได้รวดเร็วนะคะ รู้สึกว่า มันมาอีกแล้วอีน่า อี โอ้ย กาลาเทียหยุดการเข็นฆ่าดูดิ มึงโอ้ย ขอโทษมาถึงหยุดการเข็นฆ่าอารยาบายเย็ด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  sorry sorry โอ้ทำไมมันตามมาไม่เลิกเลยทั้งหน้าทั้งหลังโอ้ my god กูตายแน่เลยกูตายแน่เลย <laughs> ว้ายมาช่วยหน่อยนะอีฟมึงมาช่วยกูก่อน
มันอาจจะตึงๆหน่อยนะเกมเนี้ย
เสียวหลังมากเลย คือหมอเป็นจรรยาบรรณไม่พอนะต้องวิ่งหนีผี อีหอยอ้า เป็นหมอไม่พอต้องวิ่งหนีวิ่งกรีดอีก ไอคนกรีดก็คือคนเล่นนะไม่ใช่หมายถึงหมอนะ ฉันเจ็บตูดจัง เจ็บตูดจังเลยฉันห้ามล้มเด็ดขาดนะ มาช่วยกันก่อนสิ มาช่วยกันก่อน หมอต้องวิ่งสู่อะไรแล้ว หมอ ปวดฉี่ หมอวิ่งจนเยี่ยวเล็ดแล้ว ฉันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ฉันเป็นหมอผิดจรรยาบรรณที่สุด ฉันเป็นหมอไม่มีจรรยาบรรณ ฉันเป็นหมอผิดจรรยาบรรณฉันเป็นหมอไม่มีจรรยาบรรณ ฉันเป็นหมอวิ่งไล่คนไข้ คนไข้วิ่งไล่หมออีกโอ้ อะไรวะ วิ่งวิ่ง ไออีกแล้วเหรอ หมอกรีดนะเนี่ย กาลาเทียเธอก็ตามฉันไม่เลิกเลยนะเป็นอะไรกับฉันมากมายเนี่ย เธอรู้ตัวฉันไหม ฉันมีจรรยาบรรณพอที่ฉันสามารถทำให้ทุกคน รักฉัน ชิบหายของจริง ไม่มีใครมาช่วยฉันเลย ฉันรอดได้ไงก็ไม่รู้ พิษของการเป็นหมอใช่ไหม คืออุ้ยนางคนรวยนางคนรวยวิ่งหนีไปซะวิ่งหนีไป วิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดกระเทียมมันมาแล้วเธอวิ่งไปเลยเธอซ่อนได้แต่ฉันซ่อนไม่ได้ไงฉันเป็นหมอ ฉันไม่ใช่ คนรวย โอ้ไม้นั้น ไม้นั้นไม้ในฝันของฉัน ฉันเห็นแล้ว กระเทียมมันเอาฉันตายเนี่ย sorry มาช่วยฉันหน่อยคนรอ โอ้เจ็บคอโว้ย มาช่วยหน่อยมึงมาเจอ ยี่ ไม่ช่วยอะไรเลย ฉันจะไม่เป็นหมอที่ดีแล้ว โอ้ย ตาย จะบ้าตายกับตัวเอง ฉันเป็นหมอผิดจรรยาบรรณนะเนี่ย ฉันไม่มีจรรยาบรรณความเป็นหมอเลย แล้วฉันมาเป็นหมอได้ยังไงเนี่ยว้า จุดได้ถูกเวลามาก มันตามมาแล้วคนรวยวิ่งหนีไป พากเสียง15 นาที เร็ว ช่วยหมอด้วยช่วยหมอด้วยช่วยหมอด้วย หมอไปแล้วค่ะ เธอ วิ่งค่ะ วิ่งค่ะ หมอเตรียมฉีดตูดให้ทุกคนแล้วค่ะ คือตอนนี้ โอ้ยทำไมพางหมอมันเหนื่อยขนาดนี้โว้ยอุ้ย อีกแล้วเหรอนางใบ ปวดหัว ปวดหัวกับการเล่นหมอ ทุกคนมันคือเสียงพากย์เสียงพากย์ที่ปวดหัวที่สุดคือเสียงหมอ โอ้ย